เอาละครับขณะนี้มันก็ทัวร์ลงอย่างที่คุณสุพลฟองงาม
คาดไว้ละ
ทำนายจริงๆทัวร์ลงอนุกรรมาธิการ
ครุภัณฑ์
ฝั่งที่โหวตผ่านงบเรือดำน้ำและที่ลงหนักเป็นพิเศษก็คือคุณสุพลฟองงามประธานอนุกรรมาธิการที่ใช้สิทธิ์เสียงชี้
ประธาน ใช่คนชี้ขาด อืม
ขาดให้ฝั่งที่ผ่านงบเรือดำน้ำชนะ
ธรรมดา อ่ะเดี๋ยวไปคุยกับคุณสุพลสักครู่
ว่ากันที่จริงนะ คุณสุพลก็ได้ให้สัมภาษณ์ตั้งแต่ในช่วงเสาร์อาทิตย์นะบอกว่าก็รู้นะ
อืม
ม็อบนอกสภามันจุดติด
ค่ะ
และก็รู้อีกว่าผ่านงบเรือดำน้ำ
โดนแน่
ทัวร์ลงแง่ๆ
โดนแน่แน่
แต่มันมีความจำเป็น
จำเป็นค่ะ
ดังนั้นเดี๋ยวเราจะต่อสายไปที่คุณสุพลฟองงาม
เออ
สักครู่หนึ่ง
ไปคุยถึงความจำเป็นและจนถึงวันนี้ทัวร์ลงขนาดไหนคะ
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
ไปกันที่คุณสุพลฟองงามนะคะประธานคณะอนุกรรมาธิการครุภัณฑ์รัฐวิสาหกิจและทุนหมุนเวียนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสุพลฮะ
สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ครับเข้าสู่ประเด็นเลยคุณสุพล เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคุณสุพลก็ ยอมรับนะว่าม็อบนอกสภามันจุดติดผ่านงบเรือดำน้ำทัวร์ลงแง่ๆ
อืม
ก็ในเมื่อรู้ว่าทัวร์มันจะลงการเมืองมันจะยุ่งแล้วผ่านให้ทำไมล่ะครับยังแปลกใจอยู่ยังแปลกใจอยู่
ท่านดนัยฮะ
ครับ
ค่ะ
ผมอยู่พรรคไหนล่ะฮะ
พลังประชารัฐพรรครัฐบาลค่ะชัดเจนค่ะ
พลังประชารัฐ
ครับ
ชัดเจนค่ะ
ที่สองเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ก็ทางกองทัพเรือเขายืนยันเหตุผลความจำเป็นนี่ครับ
อืม
อ๋อฮะ
ก็คงไม่ต้องพูดให้เสียเวลานะฮะว่าเหตุผลความจำเป็นนี่นำเสนอข่าวทุกวันตั้งแต่วันศุกร์จนถึงวันนี้แล้ว
ใช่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 
ค่ะค่ะ
ครับครับ
นะ
ครับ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 อธิบายของคุณสุพลก็คือหนึ่ง
ครับ
ดูสิผมอยู่พรรคไหนทำไมผมจึงใช้สิทธิ์เสียงชี้ขาดอย่างนี้
เออ อืม
อย่างที่สองพี่ทหารเรือเขาก็ยืนยันจะซื้อเพราะมันจำเป็น
จำเป็นจำเป็นอืม
ก็จะเป็นสองเหตุผลที่ ทำให้ ต้อง โหวตให้มันผ่านนะครับ
คุณดนัยฮะ
ครับ
เมื่อเสียงมันเท่ากันเนี่ยนะครับ
ครับ
ข้อบังคับเนี่ยซึ่งทางฝ่ายเลขา <coughs> ขออภัยนะ
ครับ
ทางฝ่ายเลขาเนี่ย
ครับ
เขาได้ชี้แจงข้อบังคับในที่ประชุม
ครับ
ค่ะ
นะว่าประธานจะต้องชี้ขาดนะครับ
ครับ
อืม
ครับโอเคอันนี้เข้าใจนี่เข้าใจนี่เป็นข้อบังคับจริงๆนะฮะเป็นข้อบังคับจะไม่ชี้ขาดก็ไม่ได้มันเป็นข้อบังคับนะครับ
ครับ แล้วมันเป็นไปได้เลยฮะผมจะไปชี้ขาดให้ฝ่ายค้านชนะนะครับ
แต่ในขณะเดียวกันคุณสุพลก็ให้สัมภาษณ์ช่วงเสาร์อาทิตย์ว่า ประเดี๋ยวเถอะปลายเดือนนี้ ไอ้งบตัวนี้มันก็จะเข้าสู่การพิจารณาของการปฏิการงบประมาณชุดใหญ่ คุณสุพลบอกว่าจะตามไป สะกิดให้มีการคัดค้านงบตัวนี้เหรอครับยังยืนยันอย่างนั้นอยู่หรือครับ
คืออย่างนี้ฮะในชั้นอนุเนี่ยมันจบละ
จบละจบละ
มันหมดหน้าที่หมดแล้ว
อืม
ฮะ
ฮ่าฮ่า
ก็จะไปที่ชุดใหญ่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ผมมีหน้าที่เข้าไปรายงานชุดใหญ่
ไปรอชุดใหญ่
ครับ
อืม
นะครับและกรรมาธิการอนุกรรมาธิการหลายท่านก็บอกจะไปขอให้ชุดใหญ่ทบทวน
อืม
ครับ
นะฮะ ยังไงมันก็ต้องมีการทบทวนเพราะมีกรรมาธิการหลายท่านจะขอเสนอให้มีการทบทวน
ครับ ครับ
นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นมันก็หนีไม่พ้นละการทบทวนในชุดใหญ่มันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยมันจะออกมายังไงผลจะเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับชุดใหญ่แล้วล่ะครับขึ้นอยู่กับเสียงชุดใหญ่
ครับ ครับ ครับครับแล้วจะเข้าที่ประชุมกรรมาธิการชุดใหญ่วันไหนนะครับเรื่องนี้
วันที่26เนี่ยฮะวันพุธเนี่ยครับ
26
วันพุธนี้ตอนบ่ายเลยใช่ไหมคะ
วันมะรืนแล้วสิครับ
ช่วงบ่ายฮะช่วงบ่ายครับ
ช่วงบ่ายเลยนะคะรอลุ้น
มะรืนนี้ก็เข้าแล้วนะฮะก็จะได้รู้กันว่ากรรมาธิการงบชุดใหญ่จะผ่านหรือไม่ผ่านนะฮะ
อืม
ใช่ครับใช่ครับมันจะยุติที่ชุดใหญ่นะฮะก่อนเข้าสู่สภาวาระ 2วาระ3ครับ
แต่เห็น ครับ ครับแต่เห็นคุณสุพลแสดงความเห็นส่วนตัวว่าในส่วนตัวของคุณสุพลก็จะสะกิดให้ที่ประชุมกรรมาธิการชุดใหญ่ทบทวนเรื่องนี้สักนิดหนึ่งถูกต้องไหมครับ
อืม
ไม่ใช่สะกิดฮะก็คือจะไปเสนอรายงาน
ฮะ จะไปเสนอรายงาน
แล้วก็คุณโจ้ยุทธพงศ์ท่านก็บอกว่าท่านจะเสนอให้ทบทวน
อ๋อ
ห้า
นะ
อ๋อ
ห้า
และกรรมาธิการชุดใหญ่หลายคนก็จะเสนอให้ทบทวนมันก็ต้องทบทวนถูกไหมครับ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นอำนาจเด็ดขาดมันก็จะไปอยู่ในชุดใหญ่ในชั้นนี้
ครับ
นะฮะ
ครับ ครับ ด้วยความเคารพครับคุณสุพลฮะคุณสุพลให้สัมภาษณ์ว่าก็รู้อยู่ว่าม็อบนอกสภามันจุดติดและก็รู้อีกด้วยว่างบเรือดำน้ำถ้าผ่านทัวร์ลงแน่ๆมันเหมือนการจุดไฟทางการเมืองให้มันยิ่งลุกโชนขึ้นไปอีกมันจะคุ้มกันเหรอครับมันจะคุ้มกันเหรอครับ กับความวุ่นวายทางการเมือง
คืออย่างนี้ฮะ ไอ้รอบแรกเนี่ย
ฮะ
อนุกรรมาธิการส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
ก็แสดงความเห็นเป็นห่วงต่อสถานการณ์การเมืองข้างนอกนะครับนอก
ครับ
อืม
สภาเนี่ยว่า
ครับ
วันนี้มันสารพัดม็อบและม็อบปลดแอกม็อบมุ่นม็อบเม่เยอะแยะหมด
ครับ ครับ
ค่ะ
เกรงว่าเนี่ยนี่คือเสียงของกรรมาธิการส่วนใหญ่ในห้องประชุมนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เกรงว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะไปเติมเชื้อไฟให้ม็อบจะเป็นประเด็นให้
อืม
อืม
ม็อบเนี่ยมันรุนแรงขึ้น
ครับ
เขาก็แสดงความคิดเห็น
ครับ
ค่ะ
แล้วก็พยายามที่จะให้ทางกองทัพเรือเนี่ยแสดงเหตุผลว่าเลื่อนได้ไหมถ้าเลื่อนไม่ได้เพราะอะไรมีเหตุผลอะไรก็ได้
ค่ะ
ครับ
แขวนเอาไว้ตั้งแต่วันที่17สิงหาครับ
ครับ
อืม
แล้วมาประชุมอีกรอบหนึ่งวันที่21สิงหาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยซึ่ง
อืม
ได้มีการลงมติไปแล้ว
ครับ
4-4แล้วผมชี้ขาดเป็น5-4เนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นความเห็นของที่ประชุม
อืม
อืม
นะฮะ
อืม
ส่วนใหญ่ด้วยนะครับ
อืมอืมเข้าใจเข้าใจก็ครั้งแรกเลยรอบแรกๆเลยอนุกรรมาธิการส่วนใหญ่ก็ห่วงการเมืองก็ขอให้พี่ทหารเรือช่วยพิจารณา
อืม
ช่วยเลื่อนนะช่วยเลื่อนออกไป
เลื่อนให้ได้ไหม
อืม
ได้ไหม
อืม
ทีนี้ทางทหารเรือเนี่ยทางกองทัพเรือเขายืนยันว่าเราเลื่อนมาแล้วรอบหนึ่ง
เขายืนยัน ฮะ
อืม
นะฮะ คืองบปี63เนี่ยทางกองทัพเรือได้รับงบไป 4,000 ประมาณ 4,000 ล้านเนี่ยนะครับ
ครับ
ด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยทางกองทัพเรือเลยคืนเงินให้รัฐบาลทั้งหมดครับ
อืม
เพื่อไปแก้ไขปัญหาโควิดนะฮะ
ครับ
ค่ะ
พอถึงงบประมาณปี64ซึ่งกำลังพิจารณากันอยู่ขณะนี้เนี่ยนะทางกองทัพเรือก็ขอเข้ามาอีกประมาณ 3,900 ล้านเพื่อให้ดำเนินการไปตามข้อตกลงเดิมในปี
ค่ะ
ครับ
63ครับ
ครับ
ครับ
ครับครับ ทางพี่ๆทหารเรือก็อ้างข้อผูกพันตาม MOU G2G ถูกต้องนะฮะ
ก็เป็นงบผูกพันนะฮะเป็นงบผูกพันครับ
ครับ ครับ
มันไม่ใช่โครงการอนุมัติใหม่นะฮะคุณดนัยครับมันเป็น
เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจเข้าใจค่ะอันนี้
โครงการเดิมเพียงแต่เรายืนยันให้ดำเนินการต่อเท่านั้นเองตามข้อ
อืม
ครับ
ตกลงเดิมครับผม
ครับ ครับ
อืม
ผมสงสัยอยู่นิดนึงแล้วก็หลายคนก็สงสัยนะตาม MOU G2G ที่ผูกพันระหว่างไทยกับจีนเนี่ยนะครับ ระบุไหมครับเรื่องการซื้อลำที่2ลำที่3ระบุว่าอย่างไรเรื่องลำที่2กับลำที่3
มันเป็นเอกสารภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ
อ๋อฮะฮะ
และเราเพิ่งได้รับเมื่อวันที่21เนี่ยมันดูไม่ทันหรอกครับ
อ๋อได้วันนี้เลย
นะ
อืมอ๋อได้วันที่ประชุม
อันนี้ก็ต้องรอฟังทางกองทัพเรือเขาจะแถลงบ่ายนี้ครับเรื่องนี้ฮะ
โอ้แต่
ผมไปตอบแทนไม่ได้ครับเพราะผมไม่รู้ฮะเรื่องนี้
คือ โอเคเข้าใจเข้าใจแต่ว่าสรุปว่าพี่ทหารเรือที่บอกว่าเลื่อนไม่ได้นะฮะอย่างแรกก็คือมันมี
อืม
MOU G2G ที่ค้ำคอที่ผูกพันกันไว้อยู่อย่างที่สองก็คือเรื่องความมั่นคงเรื่องความจำเป็นอะไรก็ว่ากันไปประมาณนั้นนะครับ
ครับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกลัวมันจะไปกระทบการลงทุนการค้าการ
อืม อ๋อฮะ
อ๋อมีอ้างความสัมพันธ์
ขายการท่องเที่ยว
อ๋อ
ค้าขายด้วยอืม
ฮะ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 
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คืออ้างพันธกรณีอ้าง MOU อ้าง G2G นะที่มันค้ำอยู่
มันเป็นงบผูกพันนะท่านดนัยครับ
อืม
อืม
มันเป็นกฎหมายตั้งแต่งบปี63แล้วนะฮะ
อืม ห้าห้าเอ๊ะแต่เห็นเขาบอกว่าไอ้
แล้วมันผูกพันไปถึง7ปีนะครับ
เข้าใจเข้าใจก็คือซื้อเงินผ่อนนั่นแหละ
อืม
ซื้อเงินผ่อนอย่างลำแรกที่เซ็นซื้อเมื่อปี60เราก็ผ่อนไป7ปีอันนี้เข้าใจนี่เข้าใจ2กับ 3เราก็ผ่อน
หรือเงินผ่อนครับถูกต้องครับ ครับ
ผ่อนเหมือนกันแต่จะเริ่มจาก
ใช้ระบบการผ่อน
ผ่อนเหมือนกัน
ปีไหนเริ่มผ่อนปีไหน
จะเริ่มจากปีไหนเท่านั้นเองถูกไหมฮะ
นั่นแหละจุดประกายอืม
ครับ และที่สำคัญเนี่ยงบประมาณที่ไปใช้ก็เป็นงบที่อยู่ในกรอบของกองทัพเรือเองนะ
ห้า
ไม่ได้เพิ่มเติมจากส่วนไหนนะครับเขาก็บริหารจัดการเองในงบของเขาอะฮะ
ห้า ห้า
อืมงบกองทัพเรือเขาอืม
ห้า ห้าห้าเข้าใจเข้าใจ
ครับ ครับ
แต่คราวนี้มีบางคนในอนุกรรมาธิการก็คือโจ้ยุทธพงศ์นี่แหละบอกว่าไปพลิกดูเอกสารภาษาอังกฤษที่ได้รับจากพี่ๆทหารเรือเมื่อวันศุกร์
ครับ
21 พบว่า
อืม
สาระของมันผูกพันแค่เรือลำ ดำน้ำ
ลำเดียว
ลำแรกลำเดียวเท่านั้นเอง2กับ 3ไม่ได้ผูกพันเอาไว้
คุณดนัยฮะคุณดนัยเชื่อคุณโจ้ยุทธพงศ์แล้วเหรอฮะ
เอ้า
คุณดนัยไม่รอฟังกองทัพเรือเขาชี้แจงหน่อยเหรอครับ
อ๋อต้องฟังแน่ๆจะอย่างไรก็ต้องฟังพี่ทหารเรือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายของผมก็คือว่าวันนี้เนี่ยมันก็ต้องพิสูจน์กันต้องไปดูกันว่ามันของจริงของเก๊
ครับ ของจริงของเก๊
เอออันไหนจริงอันไหนเก๊เนาะอืม
ถ้ามันเป็น ของจริงนะถ้ามันเป็นของจริงเนี่ยคนพูดว่าเก๊ก็ต้องรับผิดชอบไปถูกไหมครับ
ฮะ โอเคใช่ใช่ใช่
อืม
ถ้ามันเก๊เนี่ยกองทัพเรือก็ต้องรับผิดชอบไปนะ
เห็นด้วย เห็นด้วย
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยสังคมก็ต้องมีสตินะครับในการรับฟังนะครับ
นะ ห้า ห้าห้าก็ฟังความทั้งสองฝ่าย
ว่า มันต้องให้รอยเขาพิสูจน์นะฮะ
อ่ะรอฟังพี่กองทัพเรือตอนบ่ายแล้วมาวิเคราะห์อีกที
ฮะ ไปเดี๋ยวตอนบ่ายไปเดี๋ยวตอนบ่ายทางกองทัพเรือเขาจะแถลงแล้ว
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เออดูเอกสารตรงนั้นก่อนชัดๆ
ใช่ครับ
ทีนี้
ว่ามันอย่างที่คุณโจ้บอกไหมอืม
ทีนี้เห็นช่วงเสาร์อาทิตย์นะฮะเห็นข่าวเขา หนังสือพิมพ์ก็ลงกันบอกว่าคุณสุพลบอกว่าเรือดำน้ำเราจำเป็นต้องมีเอาไว้เพื่อให้ประเทศเพื่อนบ้านเขาเกรงใจตรงนี้เป็นเหตุผลของพี่ทหารเรือใช่ไหมครับ
คืออย่างนี้ผมฟังเขาชี้แจง
อืม
ครับครับ
นะฮะที่จริงก็ไปยกเอาประโยคเดียวเนี่ยแต่ไม่เอาคำอธิบายทั้งหมด
ค่ะ
ที่เขาอธิบายว่าเพื่อนบ้านเนี่ยมันมีกันหมดฮะ
อืม อ๋อ
ค่ะ
อย่างเวียดนามก็มีตั้งเท่าไหร่6
ใช่ใช่
ลำไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
มาเลเซียก็มีสิงคโปร์ก็มีแม้กระทั่งกัมพูชาเพื่อนบ้านเราเขาก็มีเรือดำน้ำ
ห้า ห้า
ค่ะ
นะฮะ
ห้า
เราก็ควรมี
ครับ
นะฮะแม้กระทั่งกรรมาธิการบางท่านก็เห็นด้วยนะครับบอกว่าอ่ะ
ครับ
เขาเปรียบเทียบอย่างนี้เลยนะข้างบ้านมีไม้หน้าสามเราจะมีเฉพาะก้อนอิฐเหรอข้างบ้านมีลูกซองเราจะมีไม้หน้าสามเหรอมันก็ควรที่จะมีให้ใกล้เคียงกันหน่อย
อ้าว อ๋อเป็น
นะ
อืมมีให้ใกล้
ห้า
อันนี้เป็นคำอธิบายครับ
เคียงอืม
ห้า
ค่ะ
ห้า
แล้วก็ไปยกเอาประโยคบางประโยคเนี่ยมันทำให้มันเกิดความเข้าใจผิดเสียหาย
โอเค ก็ดีก็ดีก็จะได้เปิดพื้นที่ให้คุณสุพลได้อธิบายยาวขึ้นนิดหนึ่ง
นะ ครับ
แต่คราวนี้อย่างนี้ครับ คุณสุพลก็จากประสบการณ์ของคุณสุพลก็วิเคราะห์ข้ามช็อตแล้วล่ะ เที่ยวนี้มันเติมเชื้อไฟทางการเมืองแน่ๆมันจะเป็นอีกหนึ่งเหตุอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ม็อบมันลุกฮือมากขึ้นนะครับสุดท้ายมันจะคุ้มกันไหมเนี่ย
อืม
แล้ว
ก็
เราจะรับมือกันไหวไหมเนี่ย
ผมอยู่ในการเมืองมา30 ปีคุณดนัยฮะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
ผ่านการเปลี่ยนแปลงมาไม่รู้ว่ากี่รอบนะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็ผ่านเห็นการ ทำม็อบกันมาไม่รู้ว่ากี่ครั้งอะ
ค่ะ
ครับ
แล้วมองรอบนี้ยังไงคะอืม
ผมเป็นห่วงข้างนอกครับผมเป็นห่วงข้างนอกครับในสภาผมไม่ห่วงมือเยอะกว่าอยู่แล้วแต่ว่าข้างนอกอะ
อืม
อ
มัน
ื
หลายอย่างถูกบิดเบือนสถาบันหลักของชาติเนี่ยซึ่งเป็นเสาหลักของชาติเนี่ยถ้าถูกบิดเบือนสร้างทัศนคติไม่ดีเนี่ยอันนี้น่าห่วงนะครับ
ม
ครับ
อย่างกองทัพเรือเนี่ยก็ถือว่าเป็นเสาหลักด้านความมั่นคงเนี่ย
ครับ ครับ
บางอย่างก็ต้องฟังเขา
ครับ
นะฟังอย่างมีเหตุมีผลถ้ามันเป็นความมั่นคงของชาติ
ครับโอเค
นะฮะและผลประโยชน์ที่จะได้รับจาก
ค่ะ
ครับ
การ ซื้อเรือเนี่ยนะครับเช่นความสัมพันธ์กับจีนการท่องเที่ยวการลงทุน
ครับ
นะฮะความมั่นคงต่างชาติเขามีรอบบ้านเขามีเราไม่มีอย่างเงี้ยนะ
ครับ
อืม
แล้วก็ความผลประโยชน์ทางทะเลมันเยอะแยะหมดนะครับ
อืม โอเคครับ
การปิโตรเลียมนะฮะการประมงนะเยอะแยะหมดเพราะฉะนั้น
ครับ
สังคมก็ต้องฟังอย่างมีสติ
ครับ
ค่ะ
นะครับอย่าไปพูดว่ากินเรือดำน้ำไม่ได้คนสังคมต้องกินข้าวอะไรมันก็ไม่ถูกครับคุณดนัยครับ
อืม
อืม
เข้าใจ
มันก็ <laughs> บ้านมันก็ต้องมีกำแพงมีรั้วฮะ
ครับ
ถ้าบ้านนี้คุณจะไปใช้ลวดหนามได้หรือฮะสมัยนี้มันก็ต้องมีกำแพงครับ
โอเค
อืม
ในเมื่อทหารเขาเป็นรั้วของชาติเป็นกำแพงของบ้านของเมืองเนี่ยมันก็ต้องฟังเขาบ้างฟังเหตุฟังผลบ้างจะเอาความสะใจมันทางการเมืองอย่างเดียวไม่ได้ครับท่านครับ
เอา ห้า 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 โอเค
อืม
โอเค
อ่ะ
คำถามสุดท้ายเลยคุณสุพลเห็นบอกว่าหลังจากที่เห็นเสียงโหวตมันยันกัน4-4มีคนในที่ประชุมอนุกรรมาธิการเมื่อวันศุกร์เขาเล่ากันอย่างสนุกสนานว่าท่านประธานสุพลท่านถึงกับอุทาน ช็อตนั้นนาทีนั้นตกใจเลยครับที่เห็นเสียงมันยันกันเนี่ยนะ
นี่ผมยังงงว่าท่านธนาธรนั่งแอบอยู่หลังห้องได้ยินได้ยังไงผมอุทานในใจนั่นน่ะ
อุทานในใจเหรอคะ
อุทานในใจ
อุทานในใจผมเห็น
ไม่ได้กระพริบปากใช่ไหมคะ
ท่านธนาธรนั่งแอบอยู่หลังห้องประชุมมาไปนั่งฟังอยู่อะ
อ๋อฮ่าฮ่าฮ่า
แต่ว่าได้ยินได้ยังไงฮะ
เออ เออ
อุทานในใจอุทานว่าอย่างไรครับคุณสุพลฮะ
เอออุทาน คำไหนคะใช่คำที่เขาว่าไหมหรือคำอื่น
ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกัน
อ๋อใกล้เคียงโอเคจบข่าว
ทำไมทำ
คือไอ้คำว่าชีพหายในใจผมเนี่ยหมายความว่าผมเป็นห่วงบ้านเมือง
อ๋อ
กลัวถูกนำโยงไปเป็นประเด็นทางการเมือง
อ๋อเป็นห่วงบ้านเมืองว่าถ้า
อ๋
ค่ะ
อ
นะ
อืมอืมอืม
อืมอืมอืมโอเคโอเค
อ่ะเข้าใจเข้าใจ
ผมไม่ได้เป็นห่วงตัวเองหรอกครับผมแก่แล้วครับ
โอเค โอเคโอเค
ค่ะค่ะห่วงบ้านเมืองนะ
ผมเป็นห่วงบ้านเมือง
เอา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 
ห่วงบ้านเมืองนะอืม
เอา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 ขอบพระคุณ
ครับ
คุณสุพลวันนี้ได้ฟังเต็มๆก็ชัดเจนขึ้นขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ได้อธิบายเพิ่มด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
แล้วไม่ให้ผมแถมสักประเด็นเหรอฮะ
ว่าประเด็นอะไรคะ
ประเด็นเรื่องโจ้บอกว่ามีโทรศัพท์เนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
ผม
ครับครับ
อ่ะอ่ะ
ต่อว่าโจ้ยุทธพงศ์ไปแล้วว่าปั้นน้ำเป็นตัวไม่มีมารยาทครับ
ครับครับ สักนิดนึงสักนิดนึง บอกว่า
มีไหมมีใครโทรมาไหม
มันไม่จริงครับ
มีนายพลปอปลาโทรมาหา
เออ
อันนี้ไม่จริงครับมีโจ้ปั้นน้ำเป็นตัวนะครับไม่จริงครับเวลาประชุมผมนั่งเป็นประธานผมปิดโทรศัพท์นะฮะผมจะไปเปิดได้ไงไม่มีมารยาทไปเปิดโทรศัพท์ก็ถือว่ามีมารยาทฮะ
ไม่จริงนะ อ่า อ่า เอาปิดโทรศัพท์ อ๋อฮะฮะ
เออปิดโทรศัพท์นะ
ครับ
คุณจ้อ
โอเคเอาละ
ครับ
อืม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณสุพลฟองงามค่ะประธานคณะอนุกรรมาธิการครุภัณฑ์รัฐวิสาหกิจและทุนหมุนเวียนค่ะ
ทีนี้ ได้ฟังคุณสุพล พูดทั้งหมดก็มีความชัดเจนขึ้น
ค่ะ
แต่เป็นความชัดเจนที่สังคม จะเอาไปคิดต่อไปสังเคราะห์ต่ออย่างไรก็เป็นเรื่องของสังคมนะ
ค่ะ